ล่าสุดจอยศิริลักษณ์โรครุมเร้าต้องแอดมิดถึง ห้า คืน ป่วยหนักถ่ายภาพนี้ไว้ใส่สายระโยงระยาง เริ่มต้นปีมังกรด้วยการนอนโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวสำหรับจอยศิริลักษณ์อดีตนางเอกในดวงใจคนไทย ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล โดยระบุข้อความว่าขอเสียงคนคิดถึงกันหน่อยค่ะ วงเล็บรูปตอนอยู่โรงพยาบาล ตอนนี้กลับบ้านแล้วหายแล้วค่ะ จอยเป็นลำไส้อักเสบติดเชื้อไวรัสตั้งแต่คืน สามสิบเอ็ด เข้า หนึ่ง มกราคมค่ะ เข้าฉุกเฉินถึงได้ตรวจพบว่าเป็นโควิดครั้งแรก จึงรักษาสองอย่างพร้อมกันไปเลยค่ะ แอดมิทที่สมิติเวช ห้า วัน ได้น้ำเกลือไปหลายถุง ยาอีกหลายขนาด กลับมาทานยาอยู่บ้านอีก เจ็ด วัน วันนี้คุณหมอนัด follow ผลเอ็กซเรย์ปอดดี หายแล้วค่ะ ขอขอบคุณแพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่ที่เข็นเป รถตู้ พี่รปภ.ส่งของตึกโควิด พี่แม่บ้านและคนรอบตัวจอยที่ช่วยเหลือทุกอย่างโดยตลอดนะคะ ขอขอบคุณคุณหมอปฏิพันธ์ ดุลมพงษ์เกษม ด้านโรคระบบทางเดินอาหาร คุณหมอออนอุมาบรรพมัย ด้านโรคติดเชื้อ คุณหมอสุรสฤษดิ์ขาวละออ ด้านโรคภูมิแพ้ และภูมิคุ้มกันทางคลินิก คุณหมอใจดีมากๆทุกท่าน ใส่ใจ ใกล้ชิดอุ่นใจมากๆค่ะ อยากจะขอบคุณประกันสุขภาพด้วยค่ะ กรุงไทยแอคซ่า ดูแลคุ้มค่าเบี้ยจริงๆ รักษาตัวแบบไม่ต้องห่วงอะไรเลย ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน สวัสดีปีใหม่ สองศูนย์สองสี่ ค่ะ